จื้อครูบาน้อยเป็นนามสมมุติตี้โลกมนุษย์เข้าใจเรียกกัน โลกกลมใบนี้เป็นอนิจจัง เดี๋ยวฮักเดี๋ยวจัง เดี๋ยวสุขเดี๋ยวเศร้า ตามธรรมดาก็เป็นตู้เจ้าตี้มาอยู่เฝ้าสำนัก สุดแล้วแต่ไผจะจังจะฮัก ก่อยอดพอไปฟังไป บ่ขอเรียกร้องขอความหันใจ จักตุกปานใดอดใจไว้หัน อายุของเฮาสุดแสนจะสั้นแถมบ่กี่วันง่วยมิด นานาจิตตังต่างคนต่างคิดดับจิตขาดความวำวาย ร่ำรวยล้นฟ้ากะบ่คอยไผมีนักเต่าใดตุกหลายเต่าอัน มหาสมุทรกว้างลึกยาวสั้นมนุษย์นับอ่านได้สบาย หัวใจมนุษย์ลึกข้อมือปลายบ่มีผู้ใดหูตันมันใด ขอบำเพ็ญศีลกินตานใจใจเพื่อขอหือได้หลุดพ้น ยังบ่วงแห่งกรรมตุกขังมากโล้นโศกตุกตัณหาอะไร น้อยกระตุกน้อยหลายกระตุกหลายคนเดียวสบายไผบ่เกี่ยวข้อง รวยกะรวยเตอะบ่ท่าคอยกันปอเสียงลมดังก็ละไว้นี่ ให้ดีจังเตอะบ่ต้องว่าฮือกันกำไผเว้นมันโลกห่างแต่งสร้าง จะว่าจะได้จ้างเตอะพี่น้องตั้งหลายทิ้งเลี่ยงวุ่นวายเอาไว้นอกถ้ำ ธรรมภาษิต ภาคล้านนาภาษิต สังขารธรรมนำมาพิรุธ คนเฮามนุษย์เกิดแก่เจ็บตาย เดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์ เดี๋ยวไข้เดี๋ยวหาย หาที่สำบายเตียงแต่บ่ได้ อายุคนเฮาสั้นยาวไก่ไก่ก็เกินร้อยไปบ่นัก คนอยู่ร้อยปีมีแต่แก่งักหลังหักของกลมงมการ กลายเป็นภาระของลูกของหลานตุกทรมานเสี่ยงอยากเสี่ยงหัน อยู่ยาวก็ตุกยาว อยู่สั้นก็ตุกสั้น กรรมภัยเวรมันจัดนี้ เกิดมาเพื่อตายบ่ได้หลีกลี่หลอกขาบอยู่นี่จีหลัง เพราะว่าชีวิตเป็นอนิจจังย่อมเน่าผุพังไปตามกันเจ้า เกิดมาเป็นคนทนไปอย่าเศร้าแถมบ่เมินเฮาก็ป้น สังขารนี่หนาปาตุกล่ำโล้นแต่หัวถึงก้นเลยนาย เงินทองสินทรัพย์เป็นของนอกกายชีวิตบ่วายก็หาไม่ได้ แต่ว่าลูกหลานพี่น้องห่วมไส้ปิตามารดาเจือจั้น ยามดับจิตตายจากเฮาไปนั่นหาในแตนในแถมนา กำพระว่าไว้บ่ใจแก้งจ๋าตามที่หันมามีหลายบ่น้อย หันปีน้องตุกจนคัดสนต่ำต้อยขี้มักจักก้อยเดือดจะ ดูถูกเหยียดหยามทิ้งตุ้มขวางละบ่เหลียวพอหน้ามาใจ มันกับปีน้องบ่ใจภายในวิตขาดสิ่งใดช่วยกันเต้อเจ้า เกิดมาเป็นคนบ่เหมือนกะเท่าจะเอาสั่งมาอ่านนับ อันว่าเข้าของเงินทองสินทรัพย์เอาคิดไปตัวบ่ได้เลยเฮา ลากศพเข้าป่าจ้าบ่ฟังกะเผาชีวิตคนเฮาก็มีเต่าอัน เกิดมาเป็นคนจะไปกึดสั้นอูจ๋าตัดบัญญัติมิตร อยู่อยู่กินกินประคองชีวิตมุ่งคิดแต่สร้างต่างดี หักกันเอาไว้ยามตายเป็นผีอย่างน้อยก็มีคนมานั่งให้ จื่อครูบาน้อยเป็นนามสมมุติที่โลกมนุษย์เข้าใจเรียกกัน โลกกลมใบนี้เป็นอนิจจัง เดี๋ยวฮักเดี๋ยวจังเดี๋ยวสุขเดี๋ยวเศร้า ตามธรรมดาก็เป็นตู้เจ้าที่มาอยู่เฝ้าสำนัก สุดแล้วแต่ไผจะจังจะฮัก ก่อยอดพอไปฟังไป บ่ขอเรียกร้องขอความหันใจ จักตุกปันใดอดใจไว้หัน อายุของเฮาสุดแสนจะสั้นแถมบ่กี่วันมวยมิด นานาจิตตังต่างคนต่างคิดดับจิตขาดความวำวาย ร่ำรวยล้นฟ้ากะบ่คอยไผมีนักเต่าใดตุกหลายเต่าอัน มหาสมุทรกว้างลึกยาวสั้นมนุษย์นับอ่านได้สบาย หัวใจมนุษย์ลึกข้อมือปลายบ่มีผู้ใดหูตันมันใด ขอบำเพ็ญศีลกินตานใจใจเพื่อขอหือได้หลุดพ้น ยังบ่วงแห่งกรรมตุกขังมากโล้นโศกตุกตัณหาอะไร น้อยกระตุกน้อยหลายกระตุกหลายคนเดียวสบายไผบ่เกี่ยวข้อง รวยกะรวยเตอะบ่ท่าคอยกันปอเสียงลมดังก็ละไว้นี่ ให้ดีจังเตอะบ่ต้องว่าฮือกันกำไผเว้นมันโลกห่างแต่งสร้าง จะว่าจะได้จ้างเตอะปีน้องตั้งหลายทิ้งเลี่ยงวุ่นวายเอาไว้นอกถ้ำขออนุโมทนาเจริญในธรรมกับลูกศิษย์ลูกหาศรัทธาญาติโยมทุกท่านทุกคน สุนักขตังสุมังคลัง สุปปะตังสุทิตังสุขาโนสุมุโตจะสุยิทังธัมมจาริสุปะทังกีนังกายกัมมังวาจากัมมังปะทังกีนังปะทังกีนังมโนกัมมังปานิทิเตปะทังกีนาปะทังกีนานิกัตตวนาลพันตเทปะทังกีเน อิชิตัง รัตนัตยังอิทิสังอนุภาเวนะสัพพะอันตรายโย วินาสันตุโน ยะถาวาลิวหาปุลาปริปุเรนติสาคาลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานัง อุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปังคิปะเมวะชมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังกัมปาจันโทปนลโสยถามณิโชติ ละโสยถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินัสสตุ มาเตภวะตวันตาลายโยสุขีทีขายุโกภวะอาภิวาทนาสีลิสนิจัง วุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลังพุทโธมังคลสัมพุทโธ สัมพุทโธทิปาทุตโมพุทโธพุทธมังคลมาคัมมาสัพพทุกขาปมุจจาเลธัมโมมังคลสัมพุทโธคัมภีโลทุทัสโส อนุงธัมมมังคลมาคัมมาสัพพพยาปมุจจาเลสังโฆมังคลสัมพุทโธวรทักขินโย อนุตตโลสังโฆสังฆมังคลมาคัมมาสัพพโลคาปมุจจาเล อาตุปามายาสัพเพ สังสัตตานังสุขกามาตังปัสสิตวกัมมะโตเมตังสัพพสเตสุภาวะเยสุขิภาวายานิทุโกอาหังนิจังอาหังวิยาหิตาจะเมสุขิโหนตุมัจฉตาจะทเว ริโนอิมัมหิคามะเกตัมหิ สตาหุนตุสุขีสัทธาตโตปะลัญจลเชสุจักกวาเลสุชันตุโนสมันตาจักกวาเลสุสัตตานันเตสุปานิโนสุขิโนบุคลาภูตาอัตตภาวะคตาสิยุงตาทาอิทธิปุมาเจวะอาลิยา นาลิยาปิจาเทวานาลาปยาธาทัสสะทิสาสุจติเมตตานุสติภาวนามโนบุพังคมาธัมมา มโนเสฏฐามโนมยามนัสสะเจปัสสะเนนะ ภาสติวากาโลนติวาตาโตนังสุขามันเวติสยวา อนุปายินิอโลกายปรมาลาภาสันตุทิปาลามังทานังวิสาสาปาลามายาตินิปานังปาลามังสุ ขัง อาตมาภาพพยานวิชัยภิกขุได้อัดและบันทึกเทปธรรมะมากับพอสมควรแก่เวลาฝากเป็นธรรมะบรรณาการให้แก่ลูกศิษย์ลูกหาศรัทธาญาติโยมในช่วงที่อาตมาเข้าถ้ำ เป็นเวลาสามปีสามเดือนสามวัน ก็ขออนุโมทนาฝากธรรมะอันนี้เอาไว้ให้แก่ลูกศิษย์ลูกหาศรัทธาญาติโยมทุกท่านทุกคนเอานำไปใช้ประกอบชีวิตประจำวันเพื่อเกิดความสุขและ ความเจริญให้แก่ตนเองครอบครัวและสังคมประเทศชาติบ้านเมืองในภายหน้าอาตมาภาพขอขอบคุณลูกศิษย์ลูกหาลูกแก้วดวงแสงผู้ใดมีจิตศรัทธาได้ถวายเครื่องบันทึกเสียงอันนี้อันประกอบโดยขออนุโมทนาขอบคุณปีขนานเกียงศักดิ์ที่นั้นปีขนานสุภกิจปัญญาทิพย์ปีขนานทวัชชัยใจธรรมาสปีขนานสมพงษ์ที่จันทร์ ธนาคารธนชาติประกันภัยตลอดถึงพร้อมโดยคณะญาติธรรมที่ได้น้อมถวายเครื่องบันทึกเสียงทำให้เกิดเสียงธรรมะอันนี้ขึ้นขอฝากเอาไว้เป็นธรรมะบรรณาการสอนใจให้แก่ลูกศิษย์ลูกหาเป็นที่ระลึก อาตมาภาพจะได้อธิษฐานเข้าธรรมในวันที่สิบสองกรกฎาคมแล้วก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของอาตมาภาพซึ่งมีอายุครบรอบยี่สิบห้าปี จนถึงวันที่สิบห้าเดือนตุลาคมสองพันห้า ร้อยหกสิบ ก็ขออนุโมทนาขอความสุขความเจริญในธรรม จงมีแด่คณะศรัทธาญาติโยมตั้งหลาย ทุกท่านทุกคน